ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หนูดัดค่ะ จะมาอธิบายเกี่ยวกับประโยชน์ของกาแฟนะคะ ซึ่งกาแฟเนี่ยจะช่วยละลายไขมันในเส้นเลือดค่ะ ซึ่งคาเฟอีนจากกาแฟนะคะ จะไปช่วยสร้างน้ำย่อยในตับแล้วก็ในร่างกายค่ะ จะทำให้ร่างกายมีระบบย่อยอาหารที่ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก Wooden Man ค่ะ
ในแก้วนั้นมีอะไรที่ชงออกมาให้ฉันได้ชิม เมล็ดที่คั่วได้ใจใครๆก็ชอบใครๆก็ฟิน แล้วโลกก็เปลี่ยนไป เมื่อฉันได้ริมลอง ในความหอม ในความเข้มของรสชาติกาแฟ